สวัสดีครับ ช่องพลายเลิฟครับ เลิฟกับพ่อและครูฝึก พ่อพลายแบงค์มา
หยิบขาหนึ่ง
เมื่อยบ่เลิฟ เมื่อยบ่โอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมค่ะ
มาเยี่ยมค่ะ
ค่ะได้ซองจดหมายรักจากคุณแม่นาด้วยค่ะมาให้ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็10,000คะแนนนะคะ รอบนี้
ค่ะ
ก็งบได้หรือยังคะตอนนี้
ค่ะ พอดีกับคุณแม่แม่อะไรคะ
คุณแม่นาค่ะ
คุณแม่นามา
จากอเมริกาค่ะ
คุณแม่นาจากอเมริกามา ปิด
ค่ะปิดให้พลายเลิฟ
ปิด งบประมาณสร้างบ้านให้ชายเลิฟ
ค่ะ
นะพูดอย่างนี้เนาะถูกไหม
ถูกค่ะ
<laughs> ว่ายันเบาพิษเนาะ
ให้เลิฟเก็บได้ไหมคะ
เลิฟเก็บได้ค่ะ
แล้วก็ให้คุณแม่
ค่ะ เลิฟเก็บให้คุณแม่ คุณแม่เป็นตากล้องด้วย
ค่ะ เดี๋ยวให้เลิฟอาบน้ำก่อนนะคะ
ค่ะเลิฟอาบน้ำก่อน เลิฟเพิ่งเดิน ไปเดินมาจากข้างใน จากลานแสดงไปโชว์ตัว
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับก่อนเลิฟสวัสดีครับครับ
โอ้ย
ครับเสียงด้วยครับ
ครับ คุณแม่นาฝากเงินมาทำบ้านให้นะครับ
ครับก่อนลูกก่อน
ครับ ครับนี่ครับโอ้ยโอ้ยเสียงไหมโอ้ยเสียง
เก็บ
เก็บลูก
เก็บลูกเก็บ
เก็บลูกเร็วเก็บเร็ว
ให้แม่ให้แม่
ให้คุณแม่แม่มาแม่ครับ ครับ ครับแม่ก็จะทำบ้านให้นะครับ
ครับ
โอ้ย
ครับ
ภาพอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ่ายเองทำเองจัดเองทุกอย่าง
ขาดแต่หลังคาใช่ไหมคะป้า
ค่ะ ค่ะค่ะใช่หลังคาเขียวค่ะ
ค่ะหลังคาเขียวสีเดียวกันหมดเลย
ค่ะ สีเดียวกันหมดเลยค่ะ
สวยด้วย
ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะคุณแม่
ไม่เป็นไร
คุณแม่เปาคุณแม่ของ
พลายหนุ่มสุรินทร์
พายหนุ่มสุรินทร์เอ่ย
ท่าตูมค่ะ
ค่ะที่ดอกท่าตูมขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้คุณแม่
ค่ะ
มีความสุขร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะกับคุณแม่นาด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นาด้วยค่ะที่ส่งซองจดหมายมาสมทบหลังคาให้
พายเลิฟ
เลิฟของเราค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณมากนะคะ
คุณแม่มีแต่ความสุขนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานตราบนานเท่านานค่ะ
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เช่นกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะไป ไป
แม่ว่าบ่เอาหยังดอกเอาไปขายให้ FC ท่านอื่น
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ FC ใจดีมากเลย คุณแม่นาจากอเมริกานะคะ ชายเลิฟมาจากไหนจะเดินไปหาแม่หน่อยสักนิดหน่อยอุ้ยฝ่ามือมาแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อตาหอน2-3 มือมานี่ มืดมาแล้วมืดตึ๊บตื้ออดทนแล้วหน่อยนะคุณแม่พิมพ์นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ บ้านใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ยเนาะ ลูกไปหากะจังไดจังชอบฮ้องแท้คุณลูกเอ้ย ช้างร้องนี่ไม่ใช่ร้องแบบว่ากลัวหรือทรมานนะคะ เขาดีใจ ที่ได้เจอกับลูกเขา แต่ก็ได้เจอกันทุกวันค่ะ แต่ว่าคุณแม่พิมพ์จะเป็นสายวิดวาดสักหน่อย นางจะเป็นสายวิดวาดหน่อย โอ้ยโอ้ยลูก โอ้ย เกือบล้ม ฮ้องเฮ็ดหยังสันดอกว่ะ เออ เออ คุณแม่พิมพ์ทำไมสีแดงแท้ แดงเพราะดินใช่ไหม ดินแดง
ดินแดง ดินแดง
ปั๊บปั๊บปั๊บ ลูกชายปึ๊บก็สิจับตะนุ่มปั๊บปั๊บปั๊บ
ครับ
มาเลยค่ะ มาถ่ายตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับผม
คุณพ่อแบงค์พูดโทรศัพท์อยู่แป๊บนึง
อยู่นี่แหละ เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวโทรหา
ฮะ เอาเลยค่ะ คุณแม่
ได้ ได้ ได้
แม่เลิฟชอบ
โอเค
แม่เลิฟแบบจวดเดียวเลย <laughs> แม่เลิฟเฮ็ดบ่เป็น แม่เลิฟต้องมีจวดเดียว
แม่ของชายเลิฟเหรอคะ
ค่ะ แม่ของชายเลิฟค่ะ คุณแม่พิมพ์ คุณพ่อรับแทนก็ได้ค่ะ แม่เป็นมือกล้อง อู้ ยับอยู่ยี่
ชายเลิฟหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ชายเลิฟหันหน้ามาหน่อยค่ะ
เอา
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม คุณแม่ถ่ายวิดีโอ <laughs> ซองจดหมายรัก ซองจดหมายรักฝากพ่อเลิฟ <laughs> ซองจดหมายรับอันรักนี่ มาดูๆ ก็ได้เด้อ
จากแดนไกลค่ะ
จากแดนไกล
ค่ะ
แม่กับลูกคนกันนี่สิกินต้มนมแม่เบิ่งว่า เครื่องแม่แล้วแม่ รู้จักได้เสื้อแบบนี้เนาะ
อยากได้ก็
เสื้อ ช่อง
เอเลฟเว่นไทยแลนด์ค่ะ
โอ้ เขา
สวยมาก
สวย สวยมาก แม่เลิฟต้องใส่แบบนี้เพราะแม่เลิฟเป็นคนผอม
เหมือนแม่องุ่นค่ะ
ค่ะ แม่องุ่นก็ผอมเหมือนแม่เลิฟ
ใช่ ผอมมากเลย ค่ะ เป็นแฝดกันค่ะ
เป็นแฝดกัน เขาไม่ได้ว่าลูกแม่กับลูกแล้ว เขาบอกว่าพี่กับน้อง พี่สาว พี่สาวกับน้องสาว
ไปก่อนค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ โอ้ยแม่เลิฟดีใจหลาย ตื้นตันมากเลยค่ะ ได้ค่ะหลังคาชายเลิฟ แล้วครบแล้ว
เฮ็ดให้ปักแบกน้ำเนี่ยด้วย
<laughs> พายแบงค์เดี๋ยวแม่เลิฟถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแม่จะไปทำให้เอง <laughs> เดี๋ยวแม่เลิฟถูก รางวัลที่หนึ่งแม่เลิฟจะไปทำให้พระพ่อพายแบงค์พายแบงค์เอง
เพื่อตะทาให้ลูกกินนมแล้ว
ใช่
มันนี่ขึ้นสีชมพูแล้วมันนี่
ดู
เนี่ยมันแตกสีชมพู
คุณเอ้ยนอนกลางวันเด้อ เหนื่อยมากเลย
เสียงคนบ่มีเลยเจ้าเสียงมันบ่มีเลย
แหง
เสียงหายไป
เสียงหายเลยเดินไปเสียงไม่ออกเลย
มานี่มามามา
ใครสวัสดีไม่มีเสียงเลยดังคอก
มานี่มานี่
<laughs> เมื่อยแห้ง
มานี่ มานี่มานี่มานี่ อยู่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ็ดคือหลายพี่เว้ย
เราเลี้ยงช้างรักช้างเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะก็มีบางครั้งก็ ตีแน่ธรรมดาพี่น้องแสฟาด
ตีดักตีดัก
ก็เหมือนลูกเหมือนหลานเราถ้าพูดยากก็เอาแน่ธรรมดา รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีสุคำสุภาษิตนี้
แน่นอน
ไม่จางหายไปจาก ชีวิตคนไทยแล้วนะคะ
มามามานี่มา เแต่ว่าคนหาเฮาไหม
ดูแม่กับลูกเขา ดูว่าลอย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 มือหน่อยหน่อยนะไปลอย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 สิไปลอยจะน้องแม่ใด พวกเบิ่งเจ้าของแม่หุ่นซ้ำคือสิซ้ำแม่อะไรเนาะ
รวมหัวเลย
มาครึ่งท้องแม่แล้วนั่นน่ะดูว่า นั่นแหม มันไม่ธรรมดาเลย
อย่า
จะลอยกินแต่นมเลย
อย่า
เลยเว้ยไงเราได้ลูก มาเอาเข้าบ้านมา เอาเข้าบ้านฝนจะตกแล้ว
มาเลยปะมา
คุณแม่พิมพ์อดใจรอค่ะอดใจรอแป๊บหนึ่งนะลูก
มาเลยมามามา
เดี๋ยวสั่งสันไทยมุ่งมากอ่ะ
มา
คืนบ้านกลับไปอยู่น้ำลูกเลยเย็นเย็นลูกเดี๋ยวได้อยู่แล้ว
มา มามา
ป้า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  วิ่งตามพ่อแบงโอ้ยโอ้ยตกหลุม <laughs>
เดี๋ยว ลบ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 
ลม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 มาแล้วลมมาแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านลูกลมมาแล้วลมมาแล้ว โอ้ยลมมาแล้วลมมาแล้ว โอ้ย ฝ่ามืดมากแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เอา
หมอ มันมาเล่นมันจังนะ
มันหลวมเกินนั่นรุดแล้วน่ะ อุ้ยไม่ได้ถ่ายช้างแล้ว นู่นฟ้ามืดมาแล้ว ฟ้ามืดมาแล้ว ฟ้ามืดมัวดินมาเลย โอ้ยฟ้าจะในมืดแห้งเถอะ ตกกระตกตะฝนเด้ออย่าล่มอย่าฟ้าเด้อ โอ้ย ยังอยู่ท่าตูม พ่อ ดึงน้ำไปให้แม่พิมพ์กิน เดี๋ยวเปิดน้ำก่อนแป๊บนึง เปิดแล้ว ไปยัง ไฟดับไหม ไฟดับ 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 ไฟดับ
ไฟดับ
โอ้ยฝ่าฝนมาแล้วพี่น้อง ท่านี้ก็แม่เลิฟก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ